การบริการของที่นี่ก็คือว่าดีมากเลยค่ะ สะดวกรวดเร็ว ต้องตามกฎหมาย และที่สำคัญก็คือเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะ ก็มาใช้บริการขายฝากที่ดินค่ะ กับทาง Land for Loan นะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ขยายธุรกิจนะคะ การบริการของที่นี่ก็คือว่าดีมากเลยค่ะ สะดวกรวดเร็ว และที่สำคัญก็คือเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ จริงๆแล้วเดิมทียุ้ยไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องในการขายฝากเลยนะคะ ตอนแรกก็กลัวค่ะ แต่ว่าพอเราได้รู้จัก Land for Loan ผ่านทางเพจ Facebook อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ค่อยๆดูแล้วก็ดูเคสแต่ละที่นะคะ ซึ่งก็มีความน่าเชื่อถือมากค่ะ เคสแต่ละเคสก็คือมีการทำธุรกรรมจริงกับกรมที่ดิน แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ด้วยดอกเบี้ยที่รับได้ค่ะ ดีมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ